สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คงจะสบายดีกันนะครับ ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หมั่นออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะลูก จะได้มีร่างกายที่แข็งแรง วันนี้ครูอยู่จะมาอธิบายเพิ่มเติมผลกระทบของการใช้ยาและสารเสพติดในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในเรื่องยาสามัญประจำบ้านนะครับ ยาสามัญประจำบ้านนะครับ คือชุดยาที่ใช้รักษาบรรเทาหรือป้องกันอาการบาดเจ็บหรือความเจ็บป่วยในเบื้องต้น เช่น ปวดศีรษะ ปวดท้อง ท้องเสีย ท้องผูก อาเจียน น้ำมูกไหล เมารถเมาเรือ เป็นต้น ทุกคนนำมาใช้รักษาตัวเองหรือคนใกล้ชิดเองได้ แต่ละบ้านควรมียาสามัญประจำบ้านไว้อย่างน้อยหนึ่งชุด ควรเก็บไว้ในที่แห้ง หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดดโดยตรง และสะดวกต่อการหยิบใช้ อันนี้คือ สิบ ยาสามัญประจำบ้านที่ควรมีไว้ในตู้เก็บยานะครับ ยาสามัญประจำบ้านจะแบ่งออกเป็นในลักษณะเช่นนี้คือ ยากิน ยาที่ใช้ภายนอก เวชภัณฑ์ต่างๆ ยากิน คือยาแก้ปวดลดไข้ ยาบรรเทาอาการหวัดคัดจมูก น้ำมูกไหล ยาแก้ไอ ในส่วนต่างๆนี้นักเรียนคงจะพอเข้าใจโดยสังเขป เพราะว่านักเรียนต้องรู้อยู่นะครับว่ายาแก้ไอเสมหะ ยาแก้แพ้นะครับ ต่างๆ ส่วนยาทานะครับ ยาทาเป็นยาอันตรายที่จะใช้ภายนอกเท่านั้น เช่น ยาทาแผลสด ทิงเจอร์ไอโอดีน ยาล้างแผล เช่นแอลกอฮอล์ ยาพวกนี้เรารับประทานไม่ได้นะครับ ส่วนเวชภัณฑ์นะครับ เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับ ก็คือพวกผ้าพันแผล พลาสเตอร์ปิดแผล สำลี กรรไกร ปรอทวัดไข้ ถุงน้ำแข็งหรือกระเป๋าน้ำร้อนนะครับ พวกนี้เราต้องมีใช้พอเป็นสำรองไว้ใช้นะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูนะครับ คุณสมบัติที่ดีของตู้ยาสามัญประจำบ้าน หนึ่ง เป็นตู้ทึบแสง สอง มีชั้นแยกยาอย่างน้อยสามชั้น สาม ตู้ยาควรมีขนาดที่เหมาะสม อันนี้นักเรียนมาดูการบ้านศึกษาหน่วยที่สิบสามหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดป ห้า ขึ้นมาเลยนะครับแล้วเปิดไปในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ ในหน้าหนึ่งร้อยสิบสี่นั้นนะครับ นักเรียนอ่านคำสั่งนะครับ นะอ่านคำสั่งเรียบร้อยนะครับ นักเรียนก็ดูเลยนะครับว่า นักเรียนจะนำชื่อยาสามัญประจำบ้าน นักเรียนชอบสิ่งไหนนักเรียนก็นำมาหนึ่งชนิดนะครับ แล้วนักเรียนก็เขียนลงไป สรรพคุณของยา นะครับ วิธีการใช้ คำแนะนำในการใช้ยาถ้าไม่ปฏิบัติตามคำแนะนำจะเป็นอย่างไร นักเรียนก็พิจารณาแล้วก็นำมาใส่ ในกรณีที่นักเรียนไม่มีหนังสือแบบฝึกหัด ให้เขียนเฉพาะคำตอบโดยไม่ต้องลอกโจทย์ ลงในกระดาษ เอ สี่ เลยนะครับกระดาษใบงานของโรงเรียนกระดาษสมุด หรือกระดาษอื่นๆเช่น เมื่อนักเรียนทำในกระดาษ เอ สี่ นะครับนักเรียนก็เขียนหัวข้อข้างบนไว้นะครับว่าการบ้านศึกษา หน้าหนึ่งร้อยสิบสี่ข้อที่หก นะครับ นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ลงไปในใบกระดาษ เอ สี่ และกระดาษ ใบงานของนักเรียนหรือจะเป็นกระดาษสมุดของนักเรียนด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ คุณครูได้อธิบายเบื้องต้น นักเรียนมีอะไรมีข้อสงสัยนักเรียนส่งไลน์ทักมาคุยกับคุณครูได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย